ช่วงโควิดผ่านไปทุกคนน่าจะเดินทางกันไปต่างประเทศกันเพิ่มขึ้นนะคะ หรือแม้แต่ตัวเราสมมุติว่าถ้าก้อยนะคะ สมมุตินะคะตำรวจอย่าเพิ่งมาจับสมมุติว่าก้อยเนี่ยไปที่ต่างประเทศและนำของเข้ามา ในประเทศไทยโดยลักลอบเข้ามาอาจจะแบบแอบเอาไปขายเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ กรณีแบบเนี้ยถ้ากรมศุลกากรตรวจพบที่สนามบินเนี่ย มีโทษอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เรามาขอความรู้จากอาจารย์สุทธิการกฤษไกรวันนะคะ หรืออาจารย์อ้อยของเราค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ ก็เป็น EP ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะคะ ไม่แพ้ EP ผักผลไม้ผลไม้ที่เราไปซื้อต่างประเทศเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นะคะ เราไปดูกันว่าจริงๆแล้วเรื่องสนามบินเราเคยทำเรื่อง Custom Easy กันไปครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าอันนั้นเรื่องมันยาว วันนี้ก็ถือว่าเรามาทบทวนกันอีกสักรอบหนึ่ง เพราะว่าเราเดินทางกันคลึกคลักละนะคะ ที่สนามบินนะคะ เอาฝั่งขาเข้า วันนี้เราพูดแต่ขาเข้า เราไม่พูดขาออกละนะคะ ขาเข้าเนี่ยเราก็จะผ่านตม.เข้ามา แล้วก็มา รอรับตัวกระเป๋าที่ตัวสายพานนะคะ ระหว่างที่รอสายพานก็อาจจะมี side track นิดนึงเป็น duty free นะคะ ซึ่งก็ตะกี้เราก็มี EP เรื่องของคลังสินค้าทัณฑ์บนนะคะ แต่คลังสินค้าทัณฑ์บนตัวเนี้ยก็น่าสนใจว่าหลังเราค่อยมาคุยกันใน EP ถัดๆไปนะคะ พอรับกระเป๋าเสร็จปั๊บ คราวนี้ต้องติ๊กตอกแล้วว่า เอ๊ะ ฉันจะเข้าช่องไหน เพราะว่าศุลกากรทำช่องไว้3ช่อง ช่องที่1เป็นช่องลูกเรือ นะคะ แล้วก็พวกเอกสิทธิ์ทางการทูต แล้ววันนี้ก็ให้คนต่างชาติที่เป็นได้สิทธิพิเศษ long stay เข้าช่องนั้นได้ด้วย นะคะ แต่ก็ไม่ได้รอดพ้นไปจากสายตาศุลกากรนะคะ คือเลือกช่องเพื่อที่จะสกรีนคนสักหน่อยหนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องของการทำงาน อันช่องที่2คือช่องเขียว ช่องที่3คือช่องแดงนะคะ เราเป็นบุคคลธรรมดาไม่ได้มีสิทธิพิเศษแบบ นั้น เราก็ต้องมาตัดสินใจว่าช่องเขียวกับช่องแดงมีไว้ทำไมนะคะ ช่องเขียวช่องแดงเนี่ยเป็นช่องทางสากลด้วยนะ ทั่วโลกเป็นเขาก็จะมีช่องแบบนี้ค่ะ เอาไว้ให้ช่วยการทำงานของศุลกากรนะคะสำหรับผู้โดยสารคนใดก็ตามที่เข้าประเทศใดและประเทศนั้นมีกฎกติกาว่าสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของคุณสามารถผ่านช่องเขียวได้ คุณก็มีสิทธิ์เดินผ่านช่องเขียว นะคะ ช่องเขียวส่วนใหญ่ก็เป็นช่องที่ไม่มีค่าภาษีอากรที่ต้องชำระ แปลว่าทั้งกระเป๋าเนี่ยประเทศนั้นๆเขากำหนดว่า ไม่ต้องมีถ้ามีแค่นี้แค่นี้ถือว่ายังไม่ต้องเสียภาษี คุณเข้าช่องเขียวได้ แต่ถ้าเกินกว่านี้สิ่งที่ต้องทำคือเข้าช่องแดง นะคะเพราะนั้นช่องเขียวช่องแดงเนี่ยถือเป็นเรื่องสากล แล้วก็สำหรับประเทศไทยแล้วเราถือว่าเราประกาศชัดเจนว่าช่องเขียวคือช่องที่เป็นของไม่ต้องชำระอากรไม่มีของต้องอากรขาเข้า นะคะคุณถึงจะเดินผ่านได้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีของต้องอากรขาเข้าหรือสงสัย ให้ไปใช้ช่องแดง นะคะคุณการที่คุณเข้าช่องแดงไม่ได้แปลว่าของทั้งหมดต้องเสียภาษีหรือจะต้องมีรายการเสียภาษีแค่ว่าสงสัยว่าหรือไม่มั่นใจว่าฉันจะเข้าช่องเขียวได้ไหมก็ไปเข้าช่องแดงก็ได้ นะคะเพราะนั้น ผู้โดยสารรู้ละ ทีนี้ผู้โดยสารก็ต้องมาศึกษาว่าเมื่อเข้าประเทศไทยอะไรคือของที่ห้ามผ่านช่องเขียวโดยเด็ดขาด ถ้าเราย้อนกลับไป EP ผักผลไม้เมื่อ EP 21 เนาะ นั่นนะคะ แปลว่าถ้าเรามีผลไม้เข้ามาเราห้ามผ่านช่องเขียวละ เพราะมันคือของต้องห้ามต้องจำกัดเลยต้องเจอเจ้าหน้าที่ ถ้าเจ๋งจริงนะคะได้ใบรับรองจากต่างประเทศคนขายมาด้วยนะ แล้วก็ประเทศไทยยอมรับนะเขาบอกว่าเขาซื้อขายกันปกติอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะซึ่งก็ยังไม่เคยเห็นนะคะว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่าอันนี้เราพูดกันว่ามันมีโอกาสแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นไปไม่ได้เขาห้ามนำเข้าก็ห้ามไปเถอะอย่าไปซื้อมานะคะ ฉะนั้นช่องเขียวช่องแดงเป็นช่องให้เลือกทีนี้มาดูประเทศไทยอะไรบ้างที่ผ่านช่องเขียวได้ เขาบอกว่าช่องเขียวสำหรับในกระเป๋าที่1เป็นของที่มีราคาศุลกากรไม่เกิน 1,500 บาท ในกระเป๋าก็เยอะแยะไปหมดละถูกไหมคะอันที่2เป็นของใช้ส่วนตัว ที่เดินเข้ามาพร้อมกับตนสำหรับใช้เองในวิชาชีพพอสมควรแก่ฐานานุรูป นั้นถ้าเรามีแต่เสื้อผ้าเครื่องใช้ของเราเครื่องสำอางเล็กน้อยที่เราติดเข้ามาถือว่าเราใช้ส่วนตัวแบบนี้ค่ะเดินเข้าช่องเขียวได้เลย นะคะหรือเราอาจจะเป็นพนักงานหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของต่างประเทศที่เอาตัวอย่างสินค้าเอามาให้กับลูกค้าในประเทศไทยดู ถ้าตัวอย่างสินค้านั้นนะคะเป็นแค่ตัวอย่างที่ใช้ได้แค่เป็นเพียงตัวอย่างเช่นพี่อาจจะเป็นคนผลิต ผ้า แล้วกำลังจะเอาตัวอย่างลายผ้าเนี่ยมาให้คนไทยดูหรือเอาไอ้ตัว wallpaper ตัวอย่าง wallpaper มาให้คนไทยดูเขาก็จะตัด wallpaper มาเป็นชิ้นเล็กๆๆๆหรือว่าติดมาเป็น อะไรคะแผ่นเหมือนแผ่นแคตตาล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนั้นมันก็ถือว่าเป็นตัวอย่างสินค้าที่ใช้ได้แต่เป็นเพียงตัวอย่างแล้วก็ต้องไม่มีปริมาณมากเกินนะคะ ให้ได้เห็นว่าคุณมาหาลูกค้าแค่ 4-5 ราย 10 รายในประเทศไทย คุณพิสูจน์ได้ว่าลูกค้าของคุณ10 ราย100 รายแต่ละคุณเป็นเจ้าใหญ่ประเทศไทยก็มีลูกค้าของคุณลักษณะแบบนี้อย่างนี้ก็ยังถือว่าเป็นแค่เพียงตัวอย่าง นะคะแบบนี้ค่ะติดกระเป๋าเข้ามาเนี่ยเดินผ่านช่องเขียวได้ฉลุยเลย ทีนี้มามีข้อสงสัยอีกเอ๊ะละอี 20,000 ที่เราคุยกันนี่ล่ะ เคยได้ยินใช่ไหมคะบอกว่าของใช้ส่วนตัว ราคาไม่เกิน 20,000 บาท ก้อยเคยได้ยินไหมคะ น่าสนใจเนาะจริงๆอันนั้น
เคยได้ยิน
จริงๆอันนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่พูดกันทีไรก็พูดไม่เต็มปากทุกทีนะคะเพราะว่าโดยกฎหมายแล้วเนี่ย คุณก้อยไม่เคยสงสัยไหมของใช้ส่วนตัวราคาไม่เกิน 20,000 บาทเสื้อเราที่ซื้อไปแล้วเอาออกไปกลับมาก็ 20,000 แล้วอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมหรือเกิดได้ถือกระเป๋าโค้ชออกไปสักใบหนึ่งกลับมามันก็เกิน
แน่นอน
20,000 แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ ใน EP นี้ต้องขอบอกว่าตัว 20,000 เนี่ยค่ะ ถ้าจะพูดไปแล้วมันก็พูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำนะคะสังเกตดูได้ว่า PowerPoint พี่จะไม่พูดถึงเรื่อง 20,000 เลย เพราะพี่จะรู้สึกว่ามันไม่สะดวกปากนะคะแต่ให้เข้าใจว่า เป็นของใช้ส่วนตัว ถ้าคุณเกิดทะเลาะถกเถียงกันนะคะเป็นของใช้ส่วนตัวถ้าเป็นของคนไทยก็คือของที่เราเดินทางออกไปต่างประเทศและเอากลับเข้ามาหรืออาจจะไปซื้อในที่อยู่ต่างประเทศใช้เพราะจำเป็นเนื่องจากกระเป๋าหาย หรือไปซื้อไปถึงที่นั่นแล้วไปเจอความหนาวแล้วเราไม่ได้ติดเสื้อกันหนาวไปแล้วเราจำเป็นต้องซื้อ แล้วเราก็ใช้ นะคะใช้ด้วยนะคะห้ามติดแท็กห้ามติดถุง ยังอยู่ในคอเสื้อเลยเรียกว่าใช้อย่างนี้ก็ไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะลักษณะแบบนี้ก็พอคุยกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะพี่มองว่ามันคือของส่วนตัวที่นำเข้ามาพร้อมกับตนสำหรับใช้เองพอสมควรแก่ฐานะ นะคะถ้าเราถกเถียงได้อย่างประมาณนี้เราพี่ก็คิดว่าช่องเขียวทำอะไรเราไม่ได้เราก็สามารถเข้าช่องเขียวได้อย่างถูกต้องนะคะตัวช่องเขียวเองแม้ว่าเราจะเป็นให้คนเดินทางเนี่ยเลือกแต่ก็จะมีเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจอยู่เป็นระยะ นะคะเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาเดินเข้ามาเสียภาษี หรือป้องกันการลักลอบหนีศุลกากรนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของการวางกำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็ให้ความเป็นธรรมนะคะแล้วช่องเขียวเนี่ยค่ะจะบอกว่า ถ้าเจอ มีโทษเลย นะคะเพราะถือว่า คุณเนี่ย รู้อยู่แก่ใจว่าช่องเขียวเขาบอกแล้วว่าเป็นช่องที่ไม่มีค่าอากรขาเข้าไม่มีของต้องเสียอากรขาเข้าอย่างนี้ค่ะศุลกากรจับ แล้วก็มีบทลงโทษด้วยถือว่าคุณลักลอบหนีศุลกากร เห็นไหมคะนี่นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดที่ช่องเขียว ส่วนคุณไม่แน่ใจหรือคุณเดินเข้ามาช่องแดงช่องแดงก็จะเป็นที่ที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรพร้อมจัดเก็บอากรขาเข้าแล้วก็ภาษีอื่นๆนะคะสิ่งที่เรากำหนดก็คือว่าเราอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสาร ไม่ต้องไปนั่งทำใบขนสินค้าไม่ต้องไปทำอะไรหรอกนะถ้าของมันเล็กๆน้อยๆราคาไม่เกิน 20,000 บาทราคาทั้งของทั้งหมดที่จะมาขอเสียอากรขาเข้าเนี่ยมันไม่เกิน 20,000 บาท หรืออาจจะมีกระเป๋าใบหนึ่งราคา 30,000 เอ้ยราคาไม่เกิน 200,000 บาทหรืออาจจะมีของราคาใบหนึ่งกระเป๋าใบหนึ่งราคาเป็น 300,000 แต่มันแค่ชิ้นเดียวก็สามารถขอเสียอากรขาเข้าได้เลยโดยไม่ต้องไปนั่งทำใบขนสินค้า นะคะศุลกากรก็จะคำนวณอากรขาเข้าตามอัตราของของในพิกัดศุลกากรนั่นเองนะคะไม่ได้เหมารวม 30% นะคะ นั้นถ้าเกิดก็นาฬิกา 5% ก็เสีย 5% นะคะไม่ได้เสีย 30 กระเป๋าเสีย 30 เสื้อผ้าเสีย 20 ก็เสียไปตามนั้นไม่ได้เหมารวมว่าอ๋อทั้งหมดเลย 300,000 บาทเสีย 30% ไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการจัดเก็บอากรขาเข้าที่ช่องแดง แล้วก็มี VAT ด้วยอย่าลืมเรายังต้องเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มขณะนำเข้าด้วยนะคะศุลกากรก็จะออกใบเสร็จให้ใบหนึ่งเราเรียกว่าการเก็บอากรแบบนี้เป็นเรียกว่าการเก็บอากรแบบปากระวางคือไม่ต้องทำใบขนแต่ถ้าเกินจากนี้แล้วอะค่ะก็ต้องเอามาฝากเก็บไว้ที่ตัวห้องเก็บของของศุลกากร แล้วก็คุณก็กลับบ้านไปหาชิปปิ้งมาทำใบขนสินค้าเพื่อที่จะมาเสียภาษีขาเข้าแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีอื่นนะคะหรือว่าถ้าเป็นของที่ต้องมีใบอนุญาตถ้าไปหาใบอนุญาตมาได้ก็มาเสียภาษีกันไปมารับของกันไปก็จะมีค่าฝากเก็บเกิดขึ้นนะคะนี่เป็นค่าฝากเก็บของของที่ศุลกากรเก็บเอาไว้รอการทำใบขนสินค้ามารับฝากเก็บมารับของ นะคะทีนี้มาดูกันว่า <coughs> นอกเหนือจาก ของที่เป็น ของใช้ในวิชาชีพของราคาไม่เกิน 1,500 บาทช่องเขียวยังสามารถเดินผ่านด้วยการที่มีเหล้า1ขวด เหล้า1ลิตรเหล้า1ลิตรนะคะสุรา1ลิตรแล้วก็บุหรี่ได้1คาร์ตันนะคะถือว่าเป็นของที่ได้สิทธิ์ยกเว้นอากรขาเข้าด้วย ที่ไปซื้อมาจากต่างประเทศ นะคะ ทีนี้บทลงโทษล่ะ นะคะบทลงโทษก็คือว่าเราบอกแล้วว่าช่องเขียวช่องแดงเป็นช่องที่พวกเราเลือกกันคนเดินทางเป็นคนเลือกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปพบที่ช่องเขียว หรือพบที่ช่องลูกเรือ นะคะโทษก็คือยกของกลางให้เป็นของแผ่นดินถ้าคุณอยากจะระงับคดีกับศุลกากรนะคะ คุณก็ยกของกลางให้เป็นของแผ่นดินก็ถือว่าคดีเป็นอันระงับไปคุณก็กลับบ้านนอนพักได้แต่ถ้ายังไม่ยกของกลางให้เป็นของแผ่นดินก็แปลว่าคุณจะสู้อันนี้ศุลกากรก็จะยึดของไว้แล้วก็มาต่อสู้กันอาจจะไปถึงศาลไปถึงอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่ง นะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วพ้นจากช่องเขียวไป เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ศุลกากรเดินลาดตระเวนอยู่เหมือนกัน ถ้าไปเจอข้างนอกแบบผ่านตาเจ้าหน้าที่ศุลกากรที่ช่องเขียวไปนะเพราะว่าช่องเขียวเขาใช้วิธีการบริหารความเสี่ยง แต่เรายังไปเจอมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างนอกห้องตรวจผู้โดยสารนะคะเขาก็สามารถยังไม่ทันออกจากสนามบินเขาก็สามารถขอดูกระเป๋าได้นะคะคราวนี้หนักหน่อยค่ะปรับ2เท่า ไม่ใช่แค่ยกอย่างเดียวนะคะยกแถมปรับด้วย ปรับ2เท่าของราคารวมค่าอากรนะคะไม่ใช่แค่2เท่าของราคาของอย่างเดียวนะคะแล้วแถมน่ะยังต้องยกของกลางด้วยอันนี้โทษหนักเลยเหมือนความลักลอบมันสำเร็จชัดแจ้ง ตรงช่องเขียวยังรู้สึกว่า เจ้าหน้าที่ก็ตรวจเจอแล้วก็แค่ยกของกลางก็พอไม่ปรับ เห็นไหมคะ ยังเจออีกว่าถ้าเปิดขึ้นมาแล้วยังซุกซ่อนเจ้าหน้าที่ต้องใช้พละกำลังต้องแงะกระเป๋าขึ้นมาคราวนี้4เท่าแล้วนะ โทษมันก็จะสูงขึ้นแล้วถ้ามีการต่อสู้กัน ขัดขวางการจับกุมคราวนี้ดำเนินคดีด้วย นะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เป็นอันตราย คนที่เข้าไปจับกุมคราวนี้ไม่ระงับคดีด้วยนะคะฟ้องศาลอย่างเดียว นะคะซึ่งจริงๆแล้วโทษของศาลเนี่ยก็พอๆกับ4เท่านั่นแหละค่ะ นะคะแต่อันนี้ก็เหมือนกับว่าทำให้ขึ้นลงขึ้นศาลซะเพราะฉะนั้นโทษความหนักเบามันก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะอันนี้คือกรณีที่ว่าเรามีเจตนาที่จะระงับคดีไม่ต้องไปถึงลงถึงศาลก็ระงับคดีกับศุลกากรได้ นะคะของกลาง ก็ที่เราเคยได้ยินกันนะคะเราก็มีวิธีการก็คือของกลางบางอย่างเนี่ยค่ะไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องมีใบอนุญาตเจ้าของก็สามารถขอซื้อคืนได้เช่นพี่อาจจะถือซื้อโรเล็กมาเรือนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ศุลกากรเขาบอกว่าโรเล็กเรือนนี้เป็นเรือนใหม่ยังไม่ขายในประเทศไทยเลยเพิ่งจะออกมาเอง นะจะบอกว่าพี่เคยใช้แล้วในประเทศไทยเป็นไปไม่ได้พี่ไม่มีข้อต่อสู้ อันเนี้ยเขาก็ยึดของกลางใช่ไหมคะเพราะยกของกลางให้เป็นของแผ่นดิน นาฬิกาไม่ใช่ของที่ต้องมีใบอนุญาตในการนำเข้าเพราะฉะนั้นพี่ก็สามารถขอซื้อคืนกลับได้ แปลว่าพี่จะซื้อนาฬิกาด้วยราคา2เท่า เห็นไหมคะซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรเสี่ยงเลยนาฬิกาเนี่ย 5% เองนะคะพร้อมแวตอีก 7% เสียภาษีเถอะนะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วถ้าสายขายคืนแล้วที่เหลือก็อาจจะมาขายทอดตลาดถ้าเจ้าของไม่อยากรับซื้อคืนนะคะหรือถ้าเป็นของที่เป็นพวกลิขสิทธิ์เราก็จะเอาไปทำลายถ้าเป็นของปลอมนะคะของปลอมต้องทำลาย นะคะหรือถ้าเป็นของที่ ยังใช้สามารถใช้งานได้เราอาจจะยกของกลางนั้นนะคะให้กับหน่วยงานราชการบางแห่งก็ได้นะคะเช่นอาจจะเป็นเรื่องยาเรื่องอะไรซึ่งต้องมีใบอนุญาตแต่ยามันไม่ได้เป็นพิษ นะคะยาเนี่ยพอเมื่อยึดแล้วก็อาจจะส่งไปให้โรงพยาบาลหรืออะไรทำนองนั้น นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องเกิดขึ้นในเรื่องของการจัดการกับของกลางที่ผ่านเข้ามาแล้วก็เจอเจ้าหน้าที่ศุลกากรจับกุมค่ะค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะอาจารย์หลังจากฟังอาจารย์อ้อยแล้วนี่โทษไม่ใช่น้อยเนาะ3 เท่า4 เท่ารวมยึดของอีกก็กลายเป็นบวกไปอีก1 เท่านะกลายเป็น5 เท่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะคะดังนั้นทุกคนคะห้องแดงอะไรนะคะช่องแดง <laughs> ช่องแดง
ช่องแดง
ค่ะโอเค
ไม่มั่นใจก็เข้าช่องแดงได้เออ
ค่ะ ไม่มั่นใจช่องแดงไว้ก่อนใช่ไหมคะถ้าเกิดสุดท้ายแล้วไม่เสียเขาก็ปล่อยเราออกมาใช่ไหมคะ
เออ ก็ปล่อยใช่ค่ะใช่ค่ะเขาก็ปล่อยค่ะเขาก็ปล่อยค่ะค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ
อืม
ก็ได้รับความรู้มากเลยค่ะอาจารย์ที่จะได้ระมัดระวังมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะดังนั้นวันนี้Tax-EZ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะและอย่างไรพบกันใหม่ใน EP ถัดๆไปนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ